ไม่สมเหตุสมผลนะกับที่มันไม่ถูกต้อง มันก็จะไปแบบไม่ถูกต้อง หลายๆ คนนะที่ได้มาง่ายๆ นะครับ ตอนนี้ก็เห็นไหมล่ะ เจ้าแม่เขาก็จะเริ่มหมดละนะครับ เริ่มหมดไปอ่ะ <coughs> เพราะอะไรก็เพราะว่าเขาได้มาง่ายๆนะ แล้วการได้มาของเขานี่โอ้โหนะครับ มันหลายเรื่อง พอหลายเรื่องแล้วพอได้มาแล้วเนี่ย มันก็เกิดการมีปัญหานะครับ แล้วก็เกิดเรื่องนู้นเข้ามาเรื่องนี้เข้ามานะครับ สุดท้ายก็จากไปนะครับ เงินก็ค่อยๆ ไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ แล้วคนที่เขาเคยให้เขาก็เริ่มรู้แล้วว่าให้ผิดคนซะแล้ว <coughs> ให้แล้วมันก็ไม่เป็นผลดีสำหรับเขาไง เออ อยู่ๆ ก็มาเล่นงานเขาอย่างเงี้ย คือเขาเลิกให้ไม่ได้อะ เลิกให้ก็โดนตำหนิอีก โดนว่าอีก เนี่ยแหละ FC โดนตำหนิโดนว่าอีก เขาก็ไม่ไหวไง ไม่ไหวจะเคลียร์ ขนาดคนที่รักกันมาก คนที่รักกันมากต้องมาฟ้องร้องกัน เราคิดดูสิ FC มันจะขนาดไหน เออ มันจะขนาดไหน รักกันมากแต่ก็ต้องเกลียดกันมาก ต้องฟ้องร้องกันถึงขั้นฟ้องร้องกัน ให้กัน ให้ใจกันขนาดไหน แล้วก็ยังไปว่าเขาอีก หาว่าจะเข้ามาทำร้ายเขา เออ จะมาหาผลประโยชน์จากเขาอย่างเงี้ย แล้วจะให้เขามาคืนดี <laughs> เออ ว่าตำหนิเขาทุกอย่าง เล่นงานเขาทุกอย่าง มูลลี่เขา เออ ดูถูกเหยียดหยามเขาทุกอย่าง แล้วอยู่ๆ ก็ตัวเองรู้ว่าจะไปไม่รอด ก็จะมาขอคืนดีกัน ขอให้ยกโทษให้อย่างเงี้ย FC ลองคิดดูสิ ถ้าเขาไม่จำนนด้วยหลักฐาน ถ้าเขาไม่คิดว่าจะสู้ได้เนี่ย เขาไม่เคยยอมใครอยู่แล้ว FC ก็รู้ ใช่ คือเราเห็นกันอยู่แล้วถูกไหมล่ะ เออ ที่ผ่านมาเราก็เห็นกันอยู่แล้วว่า เออ เขาว่ายังไง เออ เขาด่าตำหนิยังไง เขามีข้อเปรียบเทียบอยู่ ก่อนหรือหลัง ถูกไหม เออ เรามีข้อเปรียบเทียบตลอด มันมีหลักฐานทุกอย่างไง โอ้ ถ้าเกิดไม่มีหลักฐาน โอ้โห เราสู้เขาไม่ได้เลยล่ะ บอกตัวว่าเขาตัวนี่ พูดง่ายๆ ตัวบิดเนี่ย บิดแบบ 100% น่ะ บิดทุกวันแบบเขมรน่ะ เออ ทำอีกอย่าง พูดอีกอย่าง เป็นอย่างนั้นจริงๆ ถ้าเราไม่มีหลักฐานมาฟาดเนี่ย โอ้โห เสียเลยนะ ไม่ทันเกม เออ เขาจะพูดเขาอยู่งั้นน่ะ พูดให้เชื่อไง ชี้นำสังคมให้เชื่อไง แต่พอมีหลักฐานก็มาแก้นะ เขาก็ไม่พูดเขาก็ไปพูดเรื่องอื่นอีก ก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยตลอด FC เขาเป็นคนที่ไม่ยอมใคร ไม่ยอมเลยละแม้แต่นิดเดียว ไม่ยอมอ่อนข้อแล้วก็ไม่ยอมเสียเปรียบใครด้วย คือไม่มีใครได้เปรียบจากเขาอะ <coughs> ที่ผ่านมามีแต่คนอื่นเสียเปรียบ มีแต่คนอื่นเสียดุลการค้ากับเขาทั้งนั้น เขาไม่เคยไม่มีคนอื่นได้ดุลได้การค้ากับเขาเลยได้ดุลกับเขาไม่มีได้ผลประโยชน์จากเขามีไหมไม่เคย ไม่เคยเห็นมีใครจะมาได้ อะไรจากเขาเลย แม้กระทั่งทางอ้อม ไม่มีในเลยอ่ะ ใช่ โดนทุกคน เอาง่ายๆคนที่เขาคบกันมาตั้งแต่เด็กแต่น้อย คบกันมาตั้งแต่เล็กๆแต่น้อยเขายังไปเลยเขายังออกหมดเลย <laughs> เขายังรับบ่ได้แล้วนับภาษาอะไรคนอื่น นับภาษาอะไรคนอื่นเขาจะอยู่ได้ไหมเขาอยู่ไม่ได้ แอดเชื่อนะครับมันเป็นอย่างนี้ คือ คนโตกันมาแต่เล็กแต่น้อยเนี่ยรู้คำพูดรู้จักอุปนิสัยใจคอรู้จักดีกันทั้งนั้นเลย กินนอนด้วยกันมาอะไรกันมาเขายังทำได้เลย เขายัง เอาคนอื่นมาฟาดฟันได้เลย <laughs> เอาคนอื่น มาเล่นงานเลยเอาง่ายๆเอาแค่ญาติพี่น้องดีกว่าเอากันให้ถึงตุย แล้วก็อ้างบอกว่าเนี่ย ฉันไม่เคยทำร้ายพี่น้องฉันไม่เคยทำนู่นทำนี่มันย้อนแย้งไง FC คนเราถ้ามันมีอภัยกันได้มันก็อภัยใช่ไหมแต่มันไม่เคยให้อภัยใครอยู่แล้ว เจ็บแค้นนี้ต้องชำระอย่างเดียวชำระอย่างเดียวเลยแค้น ชำระทุกเรื่อง นี่ไง FC นะ <coughs> แอดคิดว่าไม่มีใครคือเขารู้แล้วคราวนี้เขา คือคราวนี้นะแก้วเนี่ยมันแตกแล้วบอกตรงมันไม่ใช่ร้าวแล้วมันแตกแล้วแก้ว แตกแล้วมันจะไม่มีคำว่ารอยกลับย้อนกลับมาประสานกันอีกไม่มีทางมีแต่เขาเนี่ยต้องออกไป นะตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเขาเนี่ยเร่งไปให้ ไอ้ช่างเขาทำ วิมานให้เสร็จ อ้าวแล้วตอนนั้นทำไมบอกว่าสั่งห้าม สั่งให้ยุติก่อนเพราะว่าเขาบอกว่ารอคดีก่อนเพราะว่าเงินไม่มี จะเอาเงินเนี่ยมาสู้เรื่องคดีให้ทางนู้นหยุดไว้ก่อน อ้าวแล้วตอนนี้ทำไมไปทำล่ะ <laughs> อ้าวไม่รอเงินก่อนเหรอ ไม่รอเงินก่อนเหรอไม่รอ มันรอไม่ได้แล้วไง ถามว่าเงินเขามีโอ้โธ่เขาก็ดึงไว้อย่างนั้นดึงเพื่ออะไร ดึงก็เพราะ FC เขาจะช่วย แต่พอ FC เขาไม่ช่วยเนี่ยคุณก็ต้องเอาออกเงินเองคุณก็ต้องดำเนินการต่อให้มันเสร็จ ต่อไปคุณก็ไม่คาดหวังจากใครคุณก็ต้องมาเร่งให้เสร็จเพราะอะไรเพื่อต้องการออกจากที่นี่ไป เพราะว่าที่เนี่ยมันแรงกดดันมันเยอะเพราะอะไรชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันแล้วไงเดือดร้อนเพราะการกระทำของเขา มันชัดเจนอยู่แล้ว เขาก็ต้องออกไง นี่เขาเลยเร่งพยายามไปคุมเกมเขาไม่ได้อะไรนะแต่เขาไปคุมตรงนู้นให้มันเสร็จ ก็เพราะอะไร ตอนแรกเขาก็คิดว่าจะ drop ไว้ก่อนรอเงินจาก FC มาทำต่อถูกไหมโครงการก็เป็นอย่างนั้นแต่คราวนี้โครงการมันไม่มีแล้วไงตรงนั้น เขาก็ต้องลุยเองให้มันจบ เนี่ยชัดเจนอยู่แล้ว FC มันไม่มีอย่างอื่นหรอก ถึงเราจะไม่เห็นเราก็ดูผ่านแล้วทางผ่านอยู่แล้วถูกไหมเราก็มองเห็นอยู่แล้ว มันเด่นชัดอยู่แล้ว นี่แหละคือแผนการของเขา FC มันไม่ยากหรอกคนเรามันไม่ยากตรงนี้ต่างหาก แอดเชื่อนะครับ FC แอดเชื่อว่า ชาวบ้านเขาไม่เอาแล้วไม่มีใครเอาแล้วก็ FC ผู้ใหญ่ใจดีเขาก็ถอยไปเยอะมาก นะแต่ก่อนเขาบอกว่ามีพี่เขาหลายคนอยู่นะมีคนที่ support เขาเยอะ แต่ตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้วเขาก็มีปัญหานี้อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากที่มีปัญหากับ ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย เขาคิดผิดมากที่มีปัญหากับเขา เขาต้องประนีประนอมแต่ตอนแรกแต่เขาไม่ประนีประนอมกันแต่ตอนแรก พอเขาแข็งมาใช่ไหมเขาไม่ยอมเนี่ย พอเขาร้องเขาร้องมาเนี่ยเขาร้องเรียนมา เขาก็ไม่สนใจ คราวนี้ทำไงพอแตกกันแล้วเขาก็ ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายเขาก็ต้องมีหลังบ้านกันถูกไหม เขาต้องมีหลังบ้านกับคนโน้นคนนี้เขาต้องมีแล้วเขาก็ต้องบอกอยู่แล้ว ไอ้คนที่จะไปไม่ไปแหละคนที่สองจิตสองใจเขาตัดสินใจออกหมดเลย <laughs> จบไหมจบ ตัดสินใจออกเลย เพราะว่าทางนี้เขาบอกนี่ไง คนที่เขาให้ขนาดให้เงินเยอะขนาดนั้นน่ะ ยังทำกับเขาได้ นับภาษาอะไรคนอื่นที่ให้น้อยกว่า จะเหลือเหรอ ถ้าผิดใจเขาหน่อยใช่ไหมขัดใจเขาหน่อยผิดใจเขาหน่อยเขาก็เล่นเอาแล้ว เขาเล่นเอาเลยนะ ผิดใจเขาได้ที่ไหนแล้วเขาไม่ชอบ ต้องเอาใจเขา เราให้เขาต้องเอาใจเขาด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่คนให้เนี่ยมันต้องมาเอาใจคนให้นะคนได้ต้องมาเอาใจคนให้นะไม่ใช่ สำหรับเขาไม่ใช่ คุณให้เขาคุณต้องไปเอาใจเขาด้วย ต้องคอยพะเนาพนอเขาด้วย เป็นไง เป็นอย่างเขาเป็นโอ้นะ เป็นเจ้านายอะนะครับเป็นเจ้านายอะขนาดให้เขานะ <laughs> อย่างเรานี่เราแทบจะคานเข่าถ้าให้เราขนาดนั้นเราต้องคานเข่าแล้วถึงขั้นคานเข่านะจะบอกไว้เลย มันต้อง เข่าต้องด้านแล้วล่ะนะต้องคานเข่ากันทุกวันคือเขาเป็นผู้มีพระคุณ ถูกไหม ขนาดนี้เขาไม่มายเลย FC เขาไม่ได้มายกับผู้มีพระคุณเลยเขาไม่สนใจเลย แถมยังโดนเล่นงานอีก หาว่าไป นะกินข้าวต้มมัดกันอีก <laughs> แล้วก็ไปดูถูกเหยียดหยามเขาหาว่าเขาเนี่ย ให้เองโดยไม่ได้ขอ ช่วยไม่ได้อยากให้ทำไม ให้เองทำไม เขาไม่ได้ขอไม่ได้บอก แต่หลังบ้านเนี่ยบานเลย เขาจะระบุเลยเนี่ย อันนี้ต้องทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ สร้างนู่นสร้างนี้โอ้เป็นเท่าไหร่ยังไง เขาบอก ชี้แจงรายละเอียดมาให้หมดเลยว่าเท่าไหร่ยังไง อันนี้มันยิ่งกว่า แล้วก็เคยบอกอยู่แล้วว่า ถ้าไหนถ้าสนิทกันมากเขาจะขอเลย แล้วก็เขาจะยืมก็ยืมขอก็ขอเขาพูดอย่างนี้ นี่เห็นไหมไหนบอกว่าไม่ขอ แม่เขาบอกไม่เคยขอไม่ขอไม่เคยขอนู่นเนี่ยปากก็พูดเนี่ย แต่มือก็แบมือตลอดปากก็พูดไปว่าไม่เอาไม่เอาแต่ก็แบมือตลอดมันใช่เหรอ FC คำพูดกับการกระทำมันย้อนแย้งอย่างมโหฬารเลยคนละเรื่องเลย ถามว่าเราจะเชื่อใจได้ไหมคนแบบนี้เชื่อใจไม่ได้เลยอย่าไปเชื่อใจเลยเชื่อใจแล้วก็เสียเงินฟรีเสียเงินโดยเสียอารมณ์ด้วยเสียความรู้สึก จะไปให้ทำไม ให้ไปเราก็ไม่ได้มีความดี ไม่ได้มีดีกันเลยอ่ะ ให้ไปเดี๋ยวเขาก็ด่าเราอีก <laughs> เดี๋ยวก็โดนด่าอีก หาว่าไม่ได้ขอ อยากให้ทำไม โอ้เราก็กลายเป็นคนเผือกไปเลยเผือกอยากให้ อะ <laughs> โอ้ยมันไม่ใช่ไง FC สุภาลัยนะครับสวัสดีครับผม คุณพรพัฒน์นะครับสวัสดีครับผม ปาสมรนะครับสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ นี่แหละคนที่เขาให้ เขาจะเป็นอย่างนี้ คือ มันไม่อยากจะคิดเลยอ่ะพูดง่ายๆแอดพูดนะ มันย้อนแย้งแล้วตอนนี้ เราเห็นแล้วเนี่ย เห็นไหม ตอนก่อนหน้านี้สัปดาห์เดียวเนี่ยเขาบอกสั่งให้ drop ไว้ก่อนอย่าเพิ่งสร้าง drop ไว้เลย เงินไม่มีเงินไม่พอ เขาพูดเลยเพราะต้องไปต่อสู้กับเรื่องพวกนี้เขาบอก มีเรื่องคดีเยอะไม่เอาแล้วไม่สู้ ให้หยุดไปก่อนแต่ตอนนี้ไปทำแล้ว อ้าวแล้วเงินมาจากไหนอ่ะ <laughs> อ้าวแล้วยังไงอ่ะ เพราะเขาพูดไปเปยอยู่แล้วว่าเขาก็ต้องเขาอยากจะออกเขาบอกอยากสร้างให้มันเสร็จเร็วๆอยากจะไปแล้วเพราะอะไรทางนี้มันกดดันแล้วไง เขาอยู่ที่นี่เขาก็อยู่แต่ในบ้านถ้าเขาอยู่ที่นี่อย่างเดียวเขาก็อยู่แต่ในบ้านเขาไม่ได้ไปไหน เขาอยู่แต่ในบ้านเขาออกไปไหนได้ไหมออกไปก็ไปเลย เข้ามาก็เข้าบ้านไปเลย เขาจะเป็นอยู่อย่างนี้ เหมือนกับอยู่ตามลำพังอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไปอยู่ที่นู่นเพื่อจะได้สังคมใหม่ไงสังคมใหม่กลับมาไง ไปสร้างความสัมพันธ์จากที่นู่นใหม่เริ่มความสัมพันธ์ใหม่ สร้าง อะไรดูดีใหม่แต่แอดว่านะสร้างไม่ได้นานหรอกเดี๋ยวก็เป็นเหมือนเดิม เพราะเขาเป็นคนแบบนี้ ถ้าเขาเปลี่ยนอุปนิสัยเนี่ย เปลี่ยนนิสัยไม่ได้เนี่ย เขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เหมือนเดิม แอดเชื่อนะครับ ว่าเดี๋ยวก็เป็นเหมือนเดิม คอยดูดิ เดี๋ยวก็ไปสร้างปัญหานะครับ สร้างเรื่องราวที่นู่นอีกนะครับ เขาก็จะรับไม่ได้นะ เดี๋ยวพอสนิทสนมกันหน่อยอะไรกันหน่อยเนี่ย เอาแล้วนะ สร้างประเด็นแล้ว แล้วที่นู่นก็เราไม่รู้หรอกว่าคืออะไรยังไง เดี๋ยวค่อยดูสิ แอดว่าแอดเชื่อ เพราะว่าอยู่ที่ไหนเนี่ย มีเรื่องที่นั่นอะ แล้วถ้าเกิดพาแม่ไปด้วยนะ โอ้โห งานนี้บันเทิง FC <laughs> ถ้าแม่ไปอยู่ที่ไหนนะ บันเทิงที่นั่น ใช่ครับผม มันดัดไม่ได้แล้วนะคุณท้อยนะ มันดัดไม่ได้แล้ว แอดเชื่อนะครับ ไม่มีทางดัดหรอก ที่เขาจะออกไปจากที่นี่ เพราะแรงกดดันมันเยอะอยู่ตรงนี้ เพราะว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนเนี่ย เขาต้องอยู่ไม่ได้นะ ใช่ไหม เขาอยู่ก็อยู่แต่ในบ้าน ไปไหนไม่ได้ เขาระแวงอ่ะ ตอนนี้เขาระมัดระวังแล้วก็ระแวงมาก พอไปอยู่นู่นมันก็จะสบายใจ อย่างน้อยๆเขาก็ ข้างบ้านก็ออกมาทักทายคุยกันได้ใช่ไหม กินส้มตำกันได้ใช่ไหม แต่มันก็ไม่ได้ติดกันแบบนี้นะ มันห่างกันนะ แต่ละหลังนี่มันห่างกันเยอะนะ ไม่ใช่ว่าใกล้ๆกันแบบนี้นะ อันนี้มันเป็นกลุ่ม เป็นหมู่บ้านที่ใกล้กันเป็นเมตร 2 เมตรเอง แต่อันนี้ไม่ใช่ครับ ห่างกันลิบลับเลย ห่างกันเยอะ มันเป็นหมู่บ้านห่างๆนะครับ ห่างๆเลยอะ ก็คอยดูกันต่อไปนะ FC แอดเชื่อว่าเดี๋ยวก็มีประเด็นตรงนู้น ขอให้เขาไป ก็เขาพยายามจะไปปีใหม่หรือมั้ง คิดว่าอีกเดือนเนี่ยคงน่าจะต้องเสร็จแล้วมั้งหรือยังไงเนี่ย แอดไม่ได้ดูหรอกอัปเดตเขาไปไกลแค่ไหน แต่แอดว่าคิดว่าเขาเร็วๆนี้เขาต้องย้ายแน่ๆ เอาจริงๆ อยู่ที่นี่มันไม่ work แน่ๆ เพราะว่าชาวบ้านเขากดดันเยอะมา <coughs> ใช่ ไปหาอาณาจักรใหม่นะครับ ไปที่ไหนก็บันเทิงที่นั่นเลย <laughs> แอดเชื่อได้เลย ย้ายไปอยู่ตรงไหนก็พินาศที่นั่นน่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ไปก่อสร้างเหมือนลุงไง ถูกไหม ลุงน่ะ ไปอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่นั่นก็เจริญ ใช่ไหม แกไปไหน แกก็จะไปผูกมิตรไมตรี แกก็จะไปสร้างความเจริญให้ที่นั่น มันไม่เหมือนกัน แต่อันนี้ไปที่ไหนน่ะ บันเทิงที่นั่น ฮะ เรื่องความร้าวฉานต้องไว้ใจเขานะ เรื่องความร้าวฉานเนี่ย มันเป็นงานของเขา เขาสร้างได้แบบชนิดว่าไม่เคอะเขิน แบบชำนาญว่างั้นเถอะ มันไม่เหมือนกันไง ของลุงแกไปเนี่ย แกก็จะไปสร้างผลงาน ไปสร้างนู่นสร้างนี่ให้มันมีความเจริญนะครับ อันไหนที่ยัง ขาดอยู่เนี่ย เขาก็ไปเติมเต็ม <coughs> ใช่ไหม ไปเติมเต็มให้คนที่นั่น คนที่นั่นเขาก็รัก แล้วมีแต่งาน มีแต่อะไร ให้เขาดำเนินการ ให้ทำกิจกรรมร่วมนู่นนี่นั่น เห็นไหม มีกิจกรรมอยู่เรื่อยๆ แต่อันนี้มันไม่เหมือนกัน ขนาดอยู่ที่นี่ยังพินาศเลยนะ ยังพินาศเลย อยู่ที่นี่ยังพังกันเป็นแถบๆ เลย เห็นไหม ชาวบงชาวบ้านเดือดร้อนนะ คือไม่น่าจะให้ชาวบ้านเดือดเนี่ย ก็ยังเดือด <coughs> ก็ยังเดือดร้อนกันนะ FC เห็นหรือเปล่าล่ะ มันต่างกัน มันคนละอย่างคนละเวท เขาบอกว่าเขากับลุงเนี่ย ออกไปเหมือนๆ กัน เขาว่างั้น เหมือนกับอยู่ที่นี่ไม่ได้ โดนชาวบ้านเขาไม่พอใจ เขาพูดอย่างนี้ ลุงนะไม่เกี่ยว ลุงไม่เกี่ยวเลย เกี่ยวกับชาวบ้านไม่พอใจนะ ไม่เกี่ยวเลย เขาออกไปก็เพราะว่าทำตามคำสั่งของศาลไดฟง เขาทำตามคำสั่งศาลไดฟง เพื่อศาลไดฟงบอกให้รื้อออกตรงนี้ไป เขาก็ต้องไปหาที่อยู่ใหม่ ไปดั้นด้นไปหาที่อยู่ใหม่ เพื่ออะไร เพื่อเอาองค์ปู่ไปตั้ง ไปสร้างใหม่ ถ้าไม่อย่างนั้น ถ้ายังอยู่ที่นี่อยู่ เขาก็ต้องทุบทิ้งไง ถูกไหม ถ้ายังอยู่ที่นี่อยู่ก็ต้องทุบทิ้ง มันไม่ใช่ไง ก็จิตศรัทธาคนเรามันมีเยอะแล้ว เขาก็ร่วมเงินร่วมทุน ลงแรงสร้างกันมา เขาก็เลยโยกย้ายไปต่อ ไปอยู่ที่นู่น เขาก็อยู่ในกลางไร่กลางนานะ ไม่เกี่ยวกับชาวบ้านเลย ห่างไกลกันลิบลับเลย 4-5 กิโลเนี่ย 4 กิโล 3-4 กิโลเนี่ยนะ ห่างจากหมู่บ้าน ไม่ได้ใกล้เลย เห็นไหม มันไม่เหมือนกันกับที่นี่นะ แล้วเขาไปเนี่ย ลุงไปเนี่ย เขาไปเพราะอะไรอะ เพราะคำสั่งศาล เขาก็ต้องไป ไม่ได้เกี่ยวกับชาวบ้านสักนิดเลย มีปัญหาอะไรแกไม่ให้เดือดร้อนถึงชาวบ้านเลย มันไม่เหมือนอันนี้ อันนี้เขาไปเพราะอะไรอะ แรงกดดันครับ มันไม่เหมือนกัน เขาไปเพราะแรงกดดัน เขาไปทำวีรกรรมไว้ มันใช่ที่ไหนล่ะ FC มันวีรกรรมเขานะ <laughs> ผลงานของเขาทั้งนั้น ที่ผ่านมาเนี่ย ที่โดนกันน่ะ ไม่ใช่ผลงานของใครเลย ของเขาทั้งนั้น เขาก็พูดเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว ว่าอย่า เอออย่า บอกแล้วบ่ฟังเขาว่างั้น <laughs> เออระวังนะจ๊ะเออจะบอกให้เป็นไงล่ะเขาก็บอกไว้แล้วไงว่า อย่าเชียวนะ อย่าทำ เออเพราะว่า เดี๋ยวจะไม่เตือนเขาก็พูดไว้อยู่นะหลักฐานมีนะครับหลักฐานมี เดี๋ยวจะไม่เตือน